ฮัลโหลฮัลโหลมาหวัดดีกันนะคะ ลูกค้านะ วันนี้แบบ ใกล้เที่ยงเลยนะคะ วันนี้นะคะ ลุยกันแบบร้อนๆกันเลยนะคะ ขึ้นเสาสวยๆนะคะ วันนี้ขึ้นเสาสวยๆส่งลูกค้าเต็มคันเลยนะคะ ลูกค้า ไม่แน่ใจว่าน้ำหนักจะเกินอีกไหมนะคะ เพราะว่าเสา เสาสวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ เต็มคันเลยนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าตำเต็มคันเต็มคัน
สวยๆเลยจ้า
อ่า สวยๆจ้า สวยๆจ้า กับทีมงานนิชาค้าไม้นะจ๊ะ ธันวาเดินให้มันตรงๆหน่อยหนู หนูจะเดินหลังค่อมสิ
เอาตัวล่างยุ้ยตัวล่างตัวล่าง
อ่า เห็นไหมคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับเสาของเราเนาะ สวยงาม
เดี๋ยวหมดนี่ไปชั่งน้ำหนักดูก่อนนะเนี่ยหมด
อย่างนี้เลยนะคะ อ่าอ่าถ้าหมดกองนี้ไปชั่งก่อน พี่ว่าจะไปจะไป
ต้องได้ไปชั่งแล้วทีนี้ เพราะว่าหนักมาก
หนักมากใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราเอากองนี้เสร็จแล้วเราชั่งก่อน เพื่อความชัวร์ของการส่งนะคะ ไม่ไหวถ้าเกิด
เพื่อคนแปดร้อยโล
เออ เผื่อคนด้วยอีก กี่โลวะ คนแปดร้อยโล แปดร้อยโล
ไปถึงแปดร้อยละคนอะ เผื่อไว้ ต้องเผื่อแปดร้อย
มึงเอาคนละร้อยเลยเหรอ
พี่นี้ไม่เผื่อน้ำมันรถไงล่ะ
เอออ่ะพี่นี่เผื่อ
น้ำมันรถอีก
น้ำมันรถอ่ะน้ำมันรถ
ต้องแปดร้อย จากน้ำมันจากกระติกน้ำกินนะ
อ่ะ เออใช่ อ่ะ ทีมงานนิชาคาไม้นะคะ เสาสวยๆหมดร้านเลยนะคะ ตอนนี้
โอ้เห็นไอ้ที่มีบัวนึกว่าไม่หนักหนักบัว
มันหนักเสาบัวดิ
แต่สวยสวย
อ่ะร้องเพลงไปด้วยร้องเพลงไปด้วย น้องๆ เต้นด้วย เต้นด้วย
เอาว่าเอาเต้น
ร้อนอ่ะร้อนเราก็ไม่กลัวนะครับ ร้อนเราก็ไม่กลัว
ไม่กลัวครับ
อ่า เพราะว่า เพราะว่าลูกน้องเราวันนี้ใส่แว่นนะคะ อ่า มันไม่เห็นแดดเลยวันนี้
บ้าแดดไปแล้วไง
มันบ้าแดดไปละ
เย็นเจี๊ยบ
มันเย็นเจี๊ยบอ่ะ คนอื่นเขาร้อนมันเย็นเจี๊ยบอยู่คนเดียวอ่ะ
ต้นเราต้นสีใช่ปะล่ะ
อ่ะ
อันนี้ไม่มีกวง
สวยมากเลย
จริงอ่ะไม่มีกวงด้วย
อ่า ไม่มีกวงเลยใช่ไหม
มันไม่มีใครเยี่ยวใส่กับน้ำคาเขา
แหม มึงก็อย่าว่าเสาพี่โดนหมาเยี่ยวใส่หลายสิวะเฮ้ย ไม่มีหรอกหมาที่ไหนจะมาเยี่ยวใส่ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าดูนะคะ ลูกค้าเหมากัน หมดร้านไปสมุทรปราการนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ สมุทรปราการนะคะ เราจะส่งกันอยู่ที่สมุทรปราการ และเดี๋ยวต้องเอาไปชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ ลูกค้านะ เดี๋ยวกลัวน้ำหนักเกินไหนจะต้องเอาลูกน้องไปอีกนะคะ ลูกน้องขึ้นไปอีกแปดคน จะหนักมากเลยนะคะ
หลามไปเรื่อย
นี่นะคะสำหรับทีมงานนิชาค้าไม้นะลูกค้านะคะ อยากได้อะไรก็ทักนิชามาได้นะคะ ของเรา มีทุกอย่างนะคะ ลูกค้านะ ทักนิชามาได้นะคะ นี่นะคะ ร้อนๆเลยนะคะ ใกล้เที่ยงเลยนะคะ ลูกค้าเราทำงานกันแบบ ลุยๆนะคะ ลุยๆลุยทุกสถานการณ์นะคะ ลูกค้า ลูกค้าต้องการอะไรก็สั่งนิชาได้นะคะ โทรหานิชาได้นะคะ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ ลูกค้านะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้า